Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด ชีวิตย่อมจะให้โอกาสตัวเองเป็นหลักไม่ผิดเพี้ยนไปจากพระองค์ทรงสอนหลักธรรมเพื่อนำไปสู่หนทางแห่งคุณงามความดี การเจริญสมาธิภาวนานั้นมีสองแบบก็คือการเจริญสมถภาวนานั้นเป็นการจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพื่อให้จิตเราสงบและการเจริญวิปัสสนาภาวนานั้นเป็นการพิจารณาไตรลักษณ์การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถ้าจิตใจของเรานั้นไม่ยึดมั่นถือมั่นในความสุขและความทุกข์แล้วจิตใจของเราก็จะถึงกระแสพระนิพพานคือความสงบระงับนี้ก็คือความเป็นกลางเห็นได้ชัด ถ้าจิตเป็นอิสระแล้วจิตจะไม่แบ่งแยกไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีชายไม่มีหญิงไม่มีอะไรจะเป็นอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนแท้จริงแล้วในบั้นปลายก็ไม่มีทั้งอัตตาและอนัตตา ตามหลักพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงสอนให้มีศีลห้าละเว้นจากสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆนานา ให้ปฏิบัติธรรมกันอย่างจริงจังเพื่อมีชีวิตที่ดีทุกผู้ทุกคนจะอยู่กันอย่างผาสุก พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ชั้นสูงทางประเทศของพระองค์ไม่ทานเนื้อสัตว์พระองค์เองก็ไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์ด้วยปัญญาที่เลิศยอดที่รู้คุณค่าแห่งสัจธรรมเพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำว่ากลิ่นดิบก็หมายถึงกิเลสทั้งปวงการไม่เบียดเบียนมนุษย์และสัตว์โลกย่อมเป็นหนทางแห่งความเจริญด้วยปัญญายกระดับฐานะของจิตวิญญาณสูงขึ้นมาด้วยเมตตาธรรมนั่นเอง พระองค์ทรงไม่เบียดเบียนสัตว์ทุกชนิดแม้เพียงเห็นด้วยการทารุณกรรมสัตว์ยังต้องชดใช้ในวิบากกรรมไปในภพภูมิต่างๆทุกภพทุกชาติพระองค์ทรงไม่ได้สร้างวิบากกรรมใดๆเลยเป็นหนึ่งในจักรวาลที่รู้คุณค่าของชีวิตมนุษย์และ สัตว์โลก พระพุทธเจ้าทรงรู้โลกทั้งหมดในโลกทั้งปวงด้วยพระปัญญาอันยิ่งตามความเป็นจริงทรงพรากแล้วจากโลกทั้งหมดไม่มีผู้เปรียบในโลกทั้งปวงเป็นนักปราชญ์ทรงครอบงำมารทั้งหมดสังขารทั้งหมดทรงปลดเปลื้องกิเลสเครื่องร้อยรัดได้ทั้งหมด ซึ่งไม่มีภัยแต่ไหนๆพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ทรงถูกต้องแล้วความสงบอย่างยวดยิ่งคือนิพพาน คนที่ไม่ฉลาดก็คือคนที่มีอารมณ์ไม่คงที่อารมณ์แปรปรวนอารมณ์ไม่เที่ยงความฉลาดทางปัญญาย่อมเกิดขึ้นได้เสมอก็คือความฉลาดที่แยกจิตออกจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสแล้วดับกิเลสได้สำเร็จด้วยตัวเอง จงหมั่นสวดมนต์พูดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นมงคลไม่นินทาว่าร้ายไม่พูดสิ่งที่เป็นอัปมงคลถ้าทำได้เช่นนี้บ้านนั้นก็จะมีแต่ความเป็นมงคล เมื่อเรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเราเมื่อเรารู้จักพัฒนาจิตใจรู้จักพัฒนาคุณภาพชีวิตความสุขนิรันดร์ย่อมเกิดได้กับตัวเองในที่สุด สมาหิโตยะถาภูตังปะชานาติเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ